ครับผมอันนี้ NewsFeed Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เดอะพายรีสอร์ทนะครับ ผจญภัยใกล้กรุงเทพนะครับ วันนี้ผมนัดนักธุรกิจต้องบอกว่าเป็นนักธุรกิจที่ร้อนแรงฮอตมากนะครับของบริษัทแซฟแปดแปดแปดนะครับ ลองไปดูเทคนิคและวิธีการทำงานว่าทำอย่างไรสามารถพิชิตรายได้ได้ จะเป็นใครนั้นไปติดตามกันเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับนักธุรกิจต้องบอกว่าเป็นนักธุรกิจที่ร้อนแรงมากนะครับ แล้วก็ฮอตมากนะครับ เพียงระยะเวลาแค่ไม่ถึง สอง เดือน สามารถพิชิตตำแหน่ง สาม ตำแหน่งระดับสูงของบริษัทซาแปดแปดนะครับ คุณถาวรทองปั้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตเรียกพี่ถาวรแล้วกันนะครับ พี่ถาวรครับ อดีตเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าอดีตเป็นใครมาจากไหนครับพี่
อดีตก็คือเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่เป็นคนจังหวัดเลยครับ
ครับ
ก็มีโอกาสมีความใฝ่ฝันว่าเอ้ยความรู้น้อยความรู้ป หก แต่ความรู้น้อยก็เลยมีโอกาสเดินทางเข้ากรุงเทพแต่ปีพศยี่สิบเก้า
อืม
มาหางานทำสุดท้ายก็โดนหลอกไปลงเรือภาคใต้ครับ
เออ
จากที่งานหลังจากนั้นก็ออกจากกรุงเทพมาได้ก็มาทำงานประจำอยู่ประมาณสิบห้าปี
ครับ
ก็มาก็ไม่ไหวอีกครับโรงงานก็โดนปิดก็หันเหไปเป็นรปภเป็นรปภอยู่สองปี
ครับ
สุดท้ายเงินก็น้อยลงครับก็ค่าแรงก็ไม่ดีขึ้นผมก็เลยมาขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างคือคิดว่าเป็นงานอิสระ
ครับ
ขับอยู่หกปีครับหลังจากนั้นก็มีโอกาสเข้ามาศึกษาธุรกิจเครือข่ายเพราะว่าทำงานประจำมายี่สิบกว่าปีเนี่ยไม่เคยมีเงินเก็บ
ครับ
แล้วมีแต่ความอะไรครับมีแต่
นี่
หนี้สินเพิ่มขึ้นแล้วก็สุขภาพ
ครับ
ที่ตามมาและหลังจากนั้นก็เลยมีผู้แนะนำมาชวนมาทำเครือข่ายตอนแรกก็แฟนครับเข้ามาก่อน
ครับ
ผมเป็นคนที่เชื่อคนยาก
อืม
หลังจากแฟนเข้ามาศึกษาแล้วไปเล่าให้เราฟัง
เออ
อยู่สองสามอาทิตย์ครับที่เขาไปเล่าให้ฟังว่าธุรกิจเครือข่ายมันเป็นธุรกิจที่ดีที่ตามที่เขาเล่าผมก็ไม่เชื่อจนกระทั่งเขาบอกว่าถ้าไม่มาดูด้วยกันเลิกกันครับ
ครับ เอาเขาขู่อย่างนี้เลยเหรอ
ครูอย่างนี้เลยครับ
เอาทำไมล่ะ
เพราะเขาเห็นก่อนเราแล้วเขาอยากให้เราเนี่ยมามาเห็นเป็นคนดื้อครับเชื่อคนยาก
เพราะเราเป็นคนดื้อเหรอครับ อ๋อก็เลยบอกเออไม่เอาเธอทำไปเถอะอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ
แต่เขาก็ยื่นคำขาดเลยถ้า
ยื่นคำขาด
ไม่มาดูและตัดสินใจด้วยตัวเองก็คือเลิก
เลิกครับ
มาไหมครับ
ก็ผมเนี่ยต้องมาสิเพราะว่าแฟน
<laughs> ไม่อยากเลิก <laughs> โอเค
แฟนแฟนผมพูดคำเดียว พูดตรงๆแฟนเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นคุณอันครับผมื
ที่เหลือผมพูดหมด โอ้ไม่ใช่ อ ม พอตัดสินใจเข้ามา นั่นคือปีไหนครับที่เราได้รู้จักธุรกิจเครือข่าย
ผมเข้ามาธุรกิจเครือข่ายเมื่อปลายปีสี่เจ็ดครับ
สี่เจ็ด พอเข้าแฟนให้เขาเข้า อ่า ให้เราเข้ามา เขา เขา พอเราเข้ามาเห็นปุ๊บ มันรู้สึกยังไงบ้างครับ แล้ว แล้วเราคิดยังไงบ้าง
คือเราเราเข้ามาครั้งแรกเนี่ยโดยที่เราเนี่ยไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องอาจจะปฏิเสธแฟนอยู่ช่วงแรกแล้วหลังจากนั้นพอแฟนเข้ามาแล้วมันก็เอ้ยทำไมแฟนมาบ่อยจัง
อืม
มาทุกอาทิตย์
เออ
เราก็สงสัยว่าทำไมแฟนมาทุกอาทิตย์หนึ่งนะครับสองคือคือทำไมมาบ่อยอย่างเงี้ยคือบ่นนะครับ
เออ มีมีกิ๊กหรือเปล่า <laughs> เออ
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับผม พอเรามาแล้วเราก็มาซึมมามากับเขาตรงที่ว่า
คือมาจับผิดหรือเปล่า
มาจับผิดด้วยแล้วก็มาดูด้วยให้เราเข้าใจบ้าง
อ่า ครับ
ก็เลยมาแล้วมันเห็นความสวยงามตรงที่ว่าเฮ้ยธุรกิจเครือข่ายมันให้อย่างนี้ด้วยเหรอโดยที่เราไม่เคยเห็นเห็นภาพมาก่อน
เออ
ก็เลยมาคิดดูว่าโอ้ยเราทำงานประจำมายี่สิบกว่าปี
เออ
จนขนาดนี้เรายังไม่มีเงินเก็บ
เออ
แล้วพอมาเห็นเครือข่ายแล้วมีเห็นรุ่นพี่เขามาคุยให้ฟังเนี่ย
แล้วเขาประสบความสำเร็จด้วย
ไอ้คนนี้เฮ้ยอาชีพรปภ
อ่า
มันโดนครับแล้วเขามีรายได้เป็นหลักแสนกับเครือข่าย
ครับ
เฮ้ยอย่างนี้เราก็มีโอกาสทำได้ไปดูประวัติเขาปสี่ปหกอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย มัน มันเหมือนเราเลย
มันเหมือนเราเลย
<laughs>
นั่นคือจุดเปิดใจครับคุณอัน
เออ พอเรามาศึกษาเราทำธุรกิจเนี่ย ใช้เวลานานไหมครับ กว่าที่จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จ
ผมเนี่ยคุณอันผมผมทำอะไรผมทำจริงครับ
ครับ
ถ้าผมศึกษาแล้วผมเข้าใจเนี่ยผมจะตั้งใจจริงผมฟังธุรกิจแล้วถ้าผมตั้งใจฟังเนี่ยครั้งเดียวสองครั้งเนี่ยผมจะเข้าใจผมเห็นภาพเลย
อืม
แล้วเราก็มามาเรียนรู้ให้เราเข้าใจ
ครับ
ตรงที่ผมเข้ามาครั้งแรกเนี่ยผมไม่มีไม่มีข้อแม้ครับไม่มีข้ออ้าง
ครับ
ถ้าเราเข้าใจถ้าเรารู้แล้วผมก็นึกถึงอย่างเดียวว่าทำไมจะทำให้เราสำเร็จ
อืม
ก็เลยเริ่มคุยกับผู้แนะนำผมบอกว่าผมลุยแล้ว
ครับ
เต็มที่แล้วอยู่ในช่วงนั้นเนี่ยที่ผมทำเนี่ยมันเป็นตลาดที่ที่สดอยู่
อืม
แล้วการขยายงานตอนนั้นอ่ะแนะนำผู้คนก็ง่าย
ครับ
ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมขยายธุรกิจจุดเบื้องต้นของผมนะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเหมารถตู้ชวนคนใหม่เข้ามาที่บริษัทอาทิตย์หนึ่งสามคันสี่คันรถตู้คนนั้น้
ครับ โอ ตอนนั้นอยู่ที่ไหนครับออฟฟิศ
คือ ผมผมอยู่บางพลีแต่ออฟฟิศอยู่ที่
อ๋อ
ที่รัชดาที่
อ่ารัชดาภิเษกโอเคถนนรัชดาทีนี้ใช้เวลานานไหมครับเห็นบอกว่าอยู่ในธุรกิจในธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่ปี
ถนนรัชดา ครับผม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนี้ก็
ครับผม
ยี่สิบ กว่าปีเกือบยี่สิบปี
เกือบยี่สิบปีครับก็หลังจากนั้นผมก็ ทำแล้วเพื่อให้ ตัวเองเนี่ยสำเร็จผมก็เลยอ่าเหมือนที่พูดไม่มีข้อแม้ก็เลยเริ่ม เริ่มจากรู้ศึกษาที่ตัวเราให้ดีที่สุดให้เราเข้าใจที่สุดแล้วก็ขยายองค์กรเหมือนที่ผมพูดว่าผมต้องขยายให้ไวที่สุดผมก็เลยเริ่มเริ่มเข้าใจวิธีการแนะนำคนครับคุณอันเปิดใจคนก็ชวนคนเข้าบริษัทเริ่มต้นจากที่ผมทำเนี่ยเดือนแรกเนี่ย
ครับ ครับ
มีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาทตอนนั้นตกใจเลยครับ
โอ้โห
ตกใจครั้งแรกเราทำงานประจำรายได้ไม่ไม่เคยเห็นเงินหมื่นเลยแต่พอมาทำเครือข่ายเดือนแรก
อ่า
ให้เรามีรายได้มากกว่า สามหมื่น
โอ้ก็เลยเปิดใจสุดๆเลย
ก็เลยเปิดใจสุดๆเลยทุบหม้อข้าวตัวเองที่ทำงานประจำอยู่
ทุบหม้อข้าวเหมาเอ้ยเผาสะพาน
ขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
<laughs> ครับ
ขับอยู่หกปีตอนนั้นทุบหม้อข้าวตัวเองคือเลิกขับวินแล้วก็ขายเสื้อแล้วก็ขายรถมอเตอร์ไซค์ครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นไม่มีอะไรนะครับมีตัวเปล่า
ครับ
ต้นทุนไม่มีเลยรถมอเตอร์ไซค์ก็ยังขายนะครับเสื้อวินก็ยังขายเริ่มต้นจาก
โอ้
นั่งรถเมล์ครับผู้นั้นขยายธุรกิจครั้งแรก
ครับ อืม
จนกระทั่งเราทำเดือนแรกให้เราสำเร็จเราก็เลยตื่นเต้นผมเนี่ยทำอะไรผมตื่นเต้นอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยลุยเลยครับอ่าสองสองปีเนี่ย ผมขึ้นตำแหน่งถึงสองตำแหน่ง
หมายถึงที่เก่าเนาะ
ที่เก่าครับอ่าอ่าขึ้นตำแหน่งสองตำแหน่งแล้วก็ปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้า
ครับ
อ่าปีที่หกขึ้นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทครับ
อืม ช่วงที่พีคที่สุดของพี่ถาวรเท่าที่ผมทราบข้อมูลมานะครับคือช่วงปีห้าสิบสาม
ประมาณห้าสามห้าสี่
ห้าสามห้าสี่พีคไปถึงขนาดไหนครับพี่
ครับผม ประมาณถ้าเรา มองเราตกใจครับ
ครับ
กับกับตัวเราที่เราไม่เคยได้เจอ
ครับ
อ่าคาดไม่ถึงตอนนั้นคือประมาณถึงเจ็ดแสนต่อเดือน
โอ้
ครับตอนนั้น
ก็คือพูดง่ายๆคือหกหลักไปปลายเลย
อืม ครับผม
แล้วคุณภาพชีวิตมันเปลี่ยนไหมพี่
คุณภาพชีวิตว่ามันเปลี่ยนตรงที่ว่าอุ้ยเราไม่เคยคิดที่จะเราซื้อบ้านแค่เราเช่าห้องอยู่เมื่อก่อนห้องละแปดร้อยบาทเรายังไม่มีเงินค่าเช่าเลยตอนตอนที่เรามีค่าแรงน้อย
ครับ
แล้วไม่ไม่เคยคิดว่าเราจะมีบ้านราคาหกเจ็ดล้านได้
ครับ
อ่าเครือข่ายมันก็ให้ผมได้ครับบ้านหกล้านแล้วก็ รถอ่ายุโรปอย่างนี้ครับผมราคาหลายล้านอย่างนี้ครับแล้วก็มาซื้อตึกที่บางพีเนี่ยอาคารสี่ชั้นเนี่ยก็หกล้านกว่าเหมือนกันครับก็ตอนนั้น
ครับ โอ้นั่นแสดงว่าได้ได้
อืม
เอ่อเงินจากธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือมาจากธุรกิจทรัพย์สินทั้งหมดได้มาจากธุรกิจเครือข่ายเลย
ใช่แล้วก็สิ่งที่ได้มากกว่านั้นอีกคือความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายผมได้ท่องเที่ยวกับธุรกิจเครือข่ายในรอบโลกครับคุณอัน
อืม
มากกว่าหกสิบประเทศทั่วโลกครับ
โอ้โห นี่คือแค่เบื้องต้นนะครับ นี่คือความสวยงามของธุรกิจเครือข่าย แต่สิ่งที่มันหักเหที่สุด ที่ทำให้ย้ายธุรกิจมาอยู่กับแซฟแปดแปดแปดเนี่ยครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ที่เดิมผมเนี่ยผมก็คิดว่าดีที่สุดครับผมคิดดีที่สุดที่สิ่งที่ผมสร้างมาแล้วผมได้มาครับ
ครับ ครับ
แล้วผมสร้างองค์กรมาเติบโตแล้วมันมีอยู่ช่วงวิกฤตช่วงโควิดบ้างแล้วก็ช่วงที่ผู้นำเนี่ย ย้ายค่ายกันกันหลากหลายที่แล้วก็ ทีมงานก็ไปแสวงหาค้นหา เขาก็ทำให้อุปสรรคมันเกิดขึ้นครับคุณอัน
ครับ
ก็ทำให้ทีมงานช่วงนั้นคือมันก็หลายคนก็หยุดทำบ้างแล้วก็ออกไปทำอาชีพอื่นบ้าง แล้วก็ไปอาจจะไป ที่อื่นบ้าง
ครับ
ก็เลยทำให้เรามีผู้นำ น้อยลงเราก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะถ้าถ้าเราไม่วิเคราะห์ สถานการณ์ถ้าเราไม่วิเคราะห์องค์กรเนี่ยเราก็คง ก็คงอยู่ไม่ได้
ครับ
ถามว่าที่เดิมเนี่ยธุรกิจดีครับดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ตัวเราอยู่ไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีครับก็เลยมีโอกาสได้มาวิเคราะห์บริษัท
ครับ
หลากหลายบริษัทในประเทศไทย จัดเรตติ้งมาให้เราวิเคราะห์
ครับ
ก็เลยมาพบบริษัทที่แซฟแปดแปดแปดครับมันติดติด หนึ่ง ติดอันดับหนึ่งของของสิบ สิบบริษัทที่
บริษัทดาวรุ่ง
ดาวรุ่งครับผม
อืม อันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่เราต้องส่วนหนึ่งที่ไปต่อ ไม่ใช่ไปต่อหมายถึงว่าที่มันจุดเปลี่ยนของเราก็คือ หนึ่ง ทีมงานเราเริ่มหลุด
ครับ
ทีมงานของพี่ถาวรตอนนั้นอ่ะ ภายใต้องค์กรของพี่เนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้า ถ้ารหัสสมาชิกเนี่ยเริ่ม ร่วมร่วมแสนคนครับมาแล้วฮะ
หลักแสนคน
ครับผม
หลักแสนรหัส
หลักแสนรหัสครับ
เยอะขนาดนั้นเลยครับ
ครับผม
นี่กี่ปีครับ
เพราะว่าเราสร้างมาตั้งแต่ปีปลายปีสี่เจ็ด
ครับ
จนที่เรา แยกออกมาเมื่อ เมื่อ พูดง่ายๆคือต้นปี
ต้นปีนี้
ครับต้นปีนี้ครับผม
อ่าก็คือเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็คือวันที่ สิบเจ็ด อ่ามกราคม
วันที่สิบ ครับผม
อะไรที่ทำให้วันนี้เนี่ย ทั้งทีมที่พิจารณาเลือกแซฟแปดแปดแปด
เราวิเคราะห์แล้วเราพาผู้นำที่เหลืออยู่ครับที่เรากอดคอเดินทางไปร่วมกันแล้วเราก็เรียกมาคุยวางแผนกันว่า เราวิเคราะห์เหมือนคุณอ่านพูดว่า บริษัทดาวรุ่ง
ครับ
ติดอันดับหนึ่ง
ครับ
คิดว่าดีดีถ้าถ้าไม่เจ๋งจริงเนี่ยไม่ติดหนึ่งอันดับหนึ่งแน่นอน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็เลยได้มามาวิเคราะห์ บริษัท
ครับ
วิเคราะห์ท่านประธานครับท่านประธานเป็นคนอุ้ยเป็นคนที่ ที่ท่านเนี่ย เป็นเป็นเป็นแบ็คที่ดีมากอ่ะ สนับสนุนผู้นำองค์กร ดีมากแล้วก็ท่านเป็นกันเองอันนี้คือจุดที่หนึ่งแล้วท่านก็เอาคุณธรรมนำหน้าธุรกิจเหมือนกับท่านทำบุญตลอดครับอันนี้คือจุดหนึ่งแสดงว่าท่านเป็นผู้ให้แน่นอน
ครับ ครับ ครับ
สองท่านดูองค์ประกอบของท่านเป็นเจ้าของแล้วท่านรวยครับ
ครับ
ท่านรวยมากอันนี้คือหนึ่งแล้วก็มาวิเคราะห์แผนการตลาดแล้วก็สินค้าพร้อมๆกันทุกองค์ประกอบมันเหมือนกับสามอย่างที่วิเคราะห์มันลงตัวเลยขนาดมันแมทกันพอดีเลยครับ
อืม เป็นเพราะพูดเอาใจหรือเปล่าครับ
ไม่มีไม่ไม่ได้พูดเอาใจนะครับอันนี้คือเรื่องจริงครับเพราะว่าเราไม่ได้ว่าวิเคราะห์บริษัทเดียวขนาด
ครับ
เป็นห้าสิบบริษัท
อ๋อ
แล้วบีบออกมาแล้ว
คัดมาก็
คัดมาแล้วครับ
หัวกะทิมาเลย
หัวกะทิมาเลยครับจนมาทั้งหลายคนก็ไม่รู้หรอกผมก็ยังไม่เคยได้ยินว่าแซฟเนี่ย เป็นชื่อธุรกิจเครือข่ายเหรอ
เอาเหรอ
ยังไม่เคยได้ยินครับเพราะว่ามันไม่เคยโด่งดังมาเลยครับไม่เคยได้ยินเลย
ครับ
แล้วอยู่ๆมาพอเราวิเคราะห์มาแล้วมันมี จุดที่เราวิเคราะห์ไอ้สามอย่างนั้นนะคือลงตัวเม็ดกันแล้วเราก็เลยมาดูผู้นำ
อืม
ที่อยู่ที่แซฟ
ครับ
แล้วทำไมวิเคราะห์ผู้นำหลายๆคนแล้วเรามาเจอองค์กรเดอะพิงของ
ครับ คุณเล็กและพิพัฒน์
คนเล็ก รพีพัฒน์ พอมาดูวิเคราะห์เดี๋ยวอุ้ยผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา
อ่า
ท่านเป็นคน แบบไม่ถือตัว
ครับ
แล้วท่านก็วิเคราะห์การทำงานของท่าน อุ้ยท่านเป็นคนลุยงานน่ะ
ครับ
ท่านเป็นคนแสดงว่าถ้าเป็นคนลุยงานแสดงว่าการช่วยเหลือองค์กรเนี่ย อันเนี้ยไม่ต้องต้องสงสัยแน่นอน
อืม
เรามั่นใจ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งท่านก็ฟังประวัติแล้ว ประสบความสำเร็จที่ไหนก็สำเร็จหมด
ครับ
อ่าแล้วมาอยู่แซฟ ตอนตอนนั้นท่านก็บอกว่าท่านมาแค่ เดือนเมษาตอนที่ผมมาถึงถึงไอ้มกราเนี่ยท่านยังยังไม่ถึงปีเลย
ครับ อ่า
แล้วรายได้ของท่านก็โอ้เยอะเหมือนกันครับก็จะ <laughs> อันนี้คือตกใจมากทำไมได้เยอะขนาดนั้น
อ่า ครับ
ก็เลยเราบอกว่าแสดงว่าเราเราตัดสินใจไม่พลาดแล้วตัดสินใจถูกแล้วครับ
อืม พี่ถาวรกับทางทีมนะครับ ก็คือได้เข้าไปร่วมพูดคุยกับทางท่านประธานคุณชานนท์คณินพัฒนพิมพ์นะครับ
ท่านประธาน
ประธานบริษัทแซฟแปดแปดแปดนะครับ แล้วก็ได้เห็นวิสัยทัศน์
ครับ
มุมมองแนวคิดในการจัดตั้งบริษัท
ครับผม
แล้วที่สำคัญคือแผนการจ่ายผลตอบแทน และก็ที่สำคัญอีกอย่างคือผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ครับ
เป็นไงบ้างครับ
เมื่อ คือผลิตภัณฑ์เนี่ยอันนี้ผมพูดโดยตรงๆเลยผมผมผมเนี่ยเป็นคนที่พูดตรงๆคือ คุณอั๋นเนี่ยทั้งข้อทั้งตระกูลอ่ะเป็นเบาหวาน
ครับ เราตระกูลเป็นเบาหวาน
อันนี้รักษามาหมดมันก็ยังยังมีเชื้อยังติดอยู่ตรงนั้นหนึ่ง
ครับ
สองผมก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยร่างกายไม่ค่อยดีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วผมก็รักษามาเรื่อยมาเรื่อยจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยผมยกแขนไม่ขึ้นอาจารย์ทันทันเนี่ยเอาผลิตภัณฑ์ตัวเป็นงาดำครับ
ครับ
เอามาให้ผมลองก่อนต้องลองกับคุณถาวรก่อนเพราะว่าช่องนั้นอยู่อยู่อย่างนี้ครับ
อ่า ครับ
ก็เลยหนึ่งเดือนครับคุณอัน การตัดสินใจผมผมผมช่วงช่วงที่ผมเข้ามาที่เกินร้อยเพราะว่าผลิตภัณฑ์
อืม
ผมช่วงที่ผมยกแขนไม่ขึ้นช่วงนั้นน่ะมันได้ประมาณทรมานมากมันตึงมันทรมานสุดที่ผมหนึ่งเดือนน่ะผมยกหมดเลย
อื
มันปกติหมดแล้วอ่ะคุณอัน
ม อืม
สิ่งที่เราเป็นอ่ะเกาเกาหลังเอามือเอาแขนไปข้างหลัง
เอามือไขว้หลังได้แล้ว
ไม่ได้เลยเมื่อก่อนแต่ไม่ได้หมดครับ
อ๋อ
อันนี้คือเราประทับใจสินสินค้าครับ
เพียงเพียงแค่หนึ่งเดือนเหรอครับ
หนึ่งเดือนครับ หนึ่งเดือนครับ
อ๋อครับเพราะหลังจากนั้นเมื่อเราผลิตภัณฑ์โอ้โหทุกอย่างเรามันมันเหมือนมันเหมือนลงล็อกหมดแล้ว
อืม อืม ครับ
ท่านประธานก็โอ้โหเราประทับใจมากเลย
ประทับใจครับ
แผนการจ่ายผลตอบแทนโอ้โหยิ่งประทับใจเลยที่สำคัญที่สุดคือผลิตภัณฑ์
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของแผนการจ่ายผลตอบแทนต้องบอกว่าพี่ถาวรนะครับเพียงแค่ใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือน สามารถพิชิตตำแหน่งได้สามตำแหน่งเลยซึ่งเป็นสถิติใหม่ของบริษัทแซฟแปดแปดแปดมีตำแหน่งอะไรบ้างครับพี่
ตำแหน่ง ไม่ต้องไล่ถ้าไล่ star เนี่ยหลายมากไล่ star ไอ้ supervisor อ่า manager อันนี้คือเอาข้ามเลยครับเอาตำแหน่งเกียรติเอาตำแหน่งเกียรติยศเอาข้ามเลยครับ
อ่าอ่า เอาตำแหน่งทางเอาตำแหน่งเกียรติยศ ครับ
คือตำแหน่งไอ้ vice president เนี่ยผมทำสิบสามวันครับ
สิบสามวัน
vice president
ครับ
พอหลังจากนั้นพอสิบสามวันขยับขึ้นไปวันวันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกกุมภา
ยี่สิบหกกุมภาขึ้น อ่า president
President
ครับ แล้วก็ เราเราโปรโมททีมเพื่อให้บอกว่าโปรโมชั่นมันจะหมด
อ่า
เดือนแล้วนะอ่าทีมงานก็ speed แล้วก็มีสินค้าที่มันมันเบี่ยงออกไปหาผู้บริโภคแล้วมันตอบโจทย์ครับ
ครับ
ไปแนะนำผู้คนแล้วตอบโจทย์แล้วก็ไม่ปฏิเสธกันก็เลย ทีมงานขยายกันได้ง่าย
ครับ
แล้วมันก็ส่งผลให้ วันที่ยี่สิบแปดเพราะว่าเดือน
ยี่สิบแปดกุมภา
กุมภาพันธ์มันถึงวันที่ยี่สิบแปด
มันมีแค่ยี่สิบแปดวัน
ยี่สิบแปดวัน
ครับ
ผมผมคิดว่าโอ้ผมอยากให้มีสามสิบเอ็ดจริงๆ
อ่า
ไม่อยากให้มียี่สิบแปด
อ๋อ
มันเป็นวันสุดท้ายของปิดยอดครับ
ครับ
มันก็เลยลุ้นกันบอกว่าทีมงานทำงานลุ้นกันหน้าดูจนกระทั่งผมหลังเที่ยงคืนผมยังไม่นอนเลย
ครับ
เพราะว่ามันหลังเที่ยงคืนเราจะเช็คได้ พอหลังเที่ยงคืน คุยกับแฟนบอกว่า เย็ดครับสุดยอดมาก เกินไปเกินไปด้วย
เกินด้วย
เกินด้วยครับอ่า
เป็นตำแหน่ง
อ่า Blue Blue Diamond ครับ
Blue Diamond โอ้โห
Blue Diamond
นี่เพียงแค่ใช้เวลาระยะเวลาคือเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็คือวันที่สิบเจ็ดวันที่ยี่สิบแปดกุมภา ก็ปรากฏว่าขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond
ครับผม
เป็นสถิติที่ต้องบอกว่าเร็วที่สุด นะครับอะไรที่ทำให้วันนี้นอกจากที่จะขึ้นตำแหน่งเร็วสุดแล้วเนี่ยยังเป็นมนุษย์เงินหกหลักเนี่ยเพียงแค่
เดือนแรก
กี่วันครับ
คือผมรวมยอด ครั้งล่าสุด อ่ารวมยอดตอนที่ผมขึ้น ไม่ต้องเอาปัจจุบันไอ้ตอนขึ้นวันที่ยี่สิบแปดครับ
ครับ ครับ
ก็รวมแล้วประมาณ รวมห้าแสนครับ เดือนแรก
ห้าแสนบาท
ห้าแสนบาทครับ
ขอโทษนะครับ
ครับ
ตั้งแต่สิบเก้าแล้วการลงผัง
ครับ
จนถึงยี่สิบแปด ห้าแสน
นะครับ
อันนี้คือรับมาแล้วใช่ไหมครับ
รับมาแล้วครับ รับมาแล้ว
โอเค ผมอยากให้พี่ถาวร ฝากความมั่นใจหน่อยว่าวันนี้อะไรที่ทำให้พี่ประสบความสำเร็จได้เร็วขนาดนั้นครับ
ครับผมที่เข้ามาแซฟแปดแปดแปดเนี่ยผมเข้ามา ถ้า ถ้าผมไม่ได้เข้ามาที่นี่แล้วถ้าผมไปที่หลายๆที่แล้วไม่มีระบบดีขนาดเนี้ย ผมคงไม่ประสบความสำเร็จไวขนาดนี้ที่ผมประทับใจอีกข้อหนึ่งคือระบบของของบริษัทแล้วก็ระบบของทีม The Pink ครับ ระบบของอ่า The Pink เนี่ยแล้วมันมีแผนการตลาดที่ทำให้คนขยันและสำเร็จไวเนี่ย แล้วหาว่าเรา อ่าเคลื่อนคนเข้ามาเยอะที่สุดนะตลอดเนี่ยอย่างต่อเนื่องทุกวันทุกวันเนี่ยถ้าไม่มีระบบรองรับเนี่ยคงไม่มีวันนี้อย่างแน่นอนแต่ระบบที่รองรับเนี่ย หาว่าคนใหม่ผมเข้ามาครั้งแรก ได้ฟังแล้วได้ตัดสินใจร่วมธุรกิจกันแล้วแล้วถามว่าผมเนี่ยไม่มีประสบการณ์ครับที่อยู่ที่นี่ไม่มีโอกาสจะได้สอนองค์กรแน่นอนครับ แต่ข้อดีของที่นี่เนี่ย มีระบบอยู่แล้วเพียงแต่เรา
ครับ เคลื่อนคนเข้ามา
เคลื่อนคนเข้ามาแล้วคนใหม่ของเราส่งต่อไปที่คุณเล็กคุยทุกวันคือตอนเที่ยงครับ
เออ
คุยบริษัทสินค้าและวิธีคิดสินค้าวิธีคิดเนี่ยผมฟังครั้งครั้งแรกเนี่ยครับครั้งเดียวเนี่ยผมเข้าใจเลยครับผมแล้วผมก็ทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องให้เป็นต้นแบบ
ครับ
เป็นตัวอย่าง ให้กับทีมงานแม้แต่ผมบอกว่าผมเนี่ยรู้แล้ว
ครับ
เข้าใจแล้วแต่ผมก็ไม่ได้บอกทีมงานว่าผมรู้แล้วนะครับผมต้องสะสมความรู้อย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
ก็หลายคนบอกว่าขนาดพี่ถาวรเป็น ระดับสูงขนาดนี้ยังยังเข้าฟังทุกวัน
ครับ
แล้วคุณน่ะ ไม่เข้าเหรอไม่ฟังเหรอครับคุณอยากสำเร็จเหมือนกับเราก็เลยทีมงานมันเห็นเราเราทำก็ก็เป็นแบบอย่าง
ครับ เป็นแบบอย่าง ครับ
ผมก็เคลื่อนคนใส่ระบบและอีกอย่างนึงคือ อ่าส่งต่อไปตอนตอนสองทุ่ม
เออ
ผู้นำจะพูดทุกวันช่วงสองทุ่มจะมา train ทุกอย่าง train อ่า training เรื่องหลายๆเรื่องกระจัดข้อโต้แย้งกระจัดอ่า สอนให้เราขยายแล้วก็หลายๆวิธีการเชิญ ทุกคนผลัดกันมาพูดทุกวันแล้วก็ทีมงานเราเนี่ยถ้าส่งไปไปตรงนั้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยผมว่าทุกคนเป็นงานหมดครับ
ครับ อื
เราเราเชิญคนมาร้อยคนแล้วร้อยคนทำงานเป็นน่ะคุณอัน
ม เออ อะไรจะสักขนาด
อะไรจากขนาดนั้นครับมันอยู่ที่ขยันครับความขยันของเราที่เข้ามาที่นี่ผมว่าที่เนี่ยทำง่ายมากครับ
ครับ ครับ
นี่คือความความง่ายตรงที่เรามีระบบตรงนี้รองรับผมไม่ผมผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับคุณอัน
ครับ
ผมมาเห็นที่นี่แหละเราสามารถรักษาองค์กรเราไว้ได้หมด
อืม
อ่าเพราะผู้นำเข้ามาแล้วผู้นำประสบความสำเร็จตามกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆคุณอัน
ครับ
ตรงนี้แหละที่ผมประทับใจครับ
ครับ ถ้าวันนี้มีคนดูคลิปหรือว่าจะดูย้อนหลังดูเจอคลิปนี้มีคนส่งคลิปให้ ถ้าสนใจเอ้ยพี่ถาวรผมอยากทำเหมือนพี่มั่ง จะต้องติดต่อทางเบอร์ไหนครับ
ผมยินดีให้คำปรึกษาและก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเพราะว่าเบอร์โทรส่วนตัวผมคือ ศู นย์เก้าสามครับ สองหกห้า เก้าเจ็ดเก้าหกครับ
อีกทีครับ
ศูนย์เก้าสาม สองหกห้า เก้าเจ็ดเก้าหกครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีใครถ้าใครนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วหรือสนใจอยากจะเข้าเออปรึกษาพี่ถาวรอยากเป็นอยากทำเหมือนพี่อยากจะเรียนรู้เหมือนพี่พี่ก็สามารถติดต่อตามเบอร์นี้นะครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่ถาวรนะครับที่มาแบ่งปันและก็ที่สำคัญเลยสิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้เนี่ยการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเขาบอกว่าต้องก๊อปปี้คนที่ประสบความสำเร็จเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อของเรานะครับฝากไว้นะครับมี YouTube นะครับช่อง YouTube NewsFeed Channel นะครับแล้วก็แฟนเพจ NewsFeed Channel นะครับเว็บไซต์ติดตามข่าวอัปเดตข่าวนะครับในธุรกิจเครือข่ายขายตรงตลาดแบบตรงก็ newsfeedch dot com นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ คุณอันครับ